ครับวันนี้เราอยู่กันที่ทางขึ้นเขาไผ่ครับอยู่กับพี่สารนะครับ
สวัสดีครับพวกเราหลงทางกางเต็นท์ครับผม
ฮ่าฮ่า วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย
เรามาหาน้ำตก
ใช่เนื่องจากทริปที่แล้วนู้นเนาะ
เราไม่เจอ
เราไม่เจอแล้วก็อ้นหลงทางไม่ได้ไปด้วย
ใช่
ติดภารกิจทำงานนะครับเข้าโอวันนี้ก็ออมเจ้าเก่า
มาทุกรอบไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแต่ครั้งนี้เราจะต้องเจอกันแน่นอน
เจอน้ำตกเหรอ
ฮะเจอลาบ <laughs> เขาแก้มือ
เป็นน้ำตกชื่อว่า
น้ำตก
โกรธหมาตาย
โกรธหมาตายหมามันตายเลยไปโกรธเราจะเอารถขึ้นคันเดียวนะครับแล้วก็จะเอาเขียวเจ้าเดิมนะครับขึ้นกัน ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ลุย
ไป
ทางตรงนี้นะครับเป็นทางตีนเขา ก็ สำหรับทางที่ขึ้นไปบนยอดก็ดูได้ในคลิปที่แล้วเนาะ
ใช่
คลิปที่เราลงไป แต่ทีนี้เดี๋ยวมาถึงแยกเราจะบอกว่าแยกตรงไหนคือทางแยกเลี้ยวไปตรงน้ำตกนะครับ โอ้โห
จักรยานมีเกียร์สโลว์
โอ้โหดูเขาตั้มเลยดูเขาตั้ม
จักรยานขับสองนะเนี่ย
ใช่ครับสอง
เกียร์สอง
ตรงนี้ครับเราจะใช้4สโลว์ เพราะว่ารถไม่ค่อยมีแรง จะได้ไม่กินแรงเครื่องนะครับ
เรียบร้อย
เป็นมุกครับ
เป็นมุกครับแต่จริงก็ขึ้นไม่ไหวครับ
นี่
เดินเกือกม้านะครับ
มีมอเตอร์ไซค์ขึ้นเกิดเนินเกือกม้า
มีมอเตอร์ไซค์ขึ้น ตรงนี้เราก็เดี๋ยวเราจะใกล้ถึงแยกแล้ว แยกข้างขวา ก็ตอนนี้เราถึงแยกแล้ว นี่แยกขวาเนี่ยก็คือทางที่เราไปกางเต็นท์ครั้งที่แล้วนะครับก็คือการขึ้นไปถึงยอด ก็คือด้านขวา แต่ทีนี้เราจะไปซ้ายเราจะไปน้ำตกกัน นี่นะครับ ทางก็ผมเคยทำคลิปไปแล้วใช้เวลา 20 กว่านาทีถึงจะลงไปนะครับ อันนี้แต่ว่าเราจะไม่ถ่ายทั้งหมดเราจะถ่ายแค่บางช่วงตอนเท่านั้น Let's go มาเข้ามาได้สักประมาณสัก200 เมตรถึงไหม
ประมาณนั้น
สัก200 เมตรทีนี้เส้นทางเนี่ยผมขับบ่อยละ เราจะแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนนะครับ เราอยากจะให้ออมมาขับนะครับ เราจะเปลี่ยนมือ เราจะเปลี่ยนมือผู้ขับกัน ไอ้ออมไม่เคยขับเส้นทางนี้เลย
โดดไปเลย
เอาจริงอะ
เอาเลยลองดู
เดี๋ยวขึ้นไงวะเนี่ย ขึ้นไงอะ
มือขึ้นมาทางนี้
ไปเลยไปเลยไปกันไป
รู้เนี่ยครับรู้สึกรถมันไป
อันนี้คือไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้พอลงเดี๋ยวเกียร์มันจะดึงให้เองแล้วก็แตะเบรกไป
เออปล่อยปล่อยแต่แบบไป เออให้มันฉุดให้รถมันฉุด
ได้ ตัวกิ่งไม้เราไม่สนครับรถคันนี้เกิดมาเพื่อขูดกับกิ่งไม้
ใช้
กิ่งไม้ต้องกลัวเรา
กิ่งไม้ต้องกลัวเรานะครับ โอเคเรามาเจอต้นไม้ต้นนี้ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับซ้ายนี่เลยออก อันนี้เข้าไปเลย
ได้ไหม ของคุณบ้างเนี่ย
ก็คุ้นๆนะคุ้นต้นปาล์มเนี่ย
นี่กองทรายนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเจอกองทรายนี่
ลงเลย
แล้วก็เลี้ยวขวา เติมคันเร่งเยอะหน่อยก็ได้ ลงไปเลย
วางดิน
แล้วก็ปีนขึ้นไปเลย
วางดินนะ
ใช่ปีนขึ้นออกซ้ายเลยเหยียบหญ้าปีนขึ้นไปเลย พ้น
เนี่ยกองดิน
ใช่แล้วก็ตรงไปหน่อยจะเจอกองดินนี้ กับแก๊งสูบพรรษาเฮ้ยเฝ้าถนน นี่เราเจอข้างหน้าน่าจะเป็นอะไร Enduro เหรอ
เอเดโล โอ้เข้ามาทำ
มาถ่ายคลิปเหมือนกัน
ใส่เทียบเหมือนกันแล้วมั้ง
เอาที่ Enduro ถ่ายคลิปนะ
เราจะปีนนี่
เราจะปีนนี่ เราก็จะปีนตามนะ <laughs> คนนะไม่ใช่รถ นี่ Honda อะไรไม่จำชื่อไม่ได้แล้ว
ไอเนี่ย ฮอนด้าที่เป็นออโต้อะ
ออโต้เครื่อง750นะ
ซ้ายหรือขวา
ออโต้ ซ้ายขวา
ซ้ายซ้าย
ซ้าย
เอ๊ะใช่ป่าวะ ต้องถามเขาหน่อยแล้ว
เอ้า
ฝรั่ง
เดี๋ยวนะ ซ้ายหรือตรงซ้ายเปล่าวะตรงไปหรือเปล่า
อะไรของมึงเนี่ยมึงมาจริงไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ถามปะ
พ่อลองเปิดประตูลงไปถามหน่อยไม่แน่ใจ เดี๋ยว
มันยังไหล
ไม่อยู่ต้องเบรกไว้เดี๋ยวให้อ้นลงถามแล้วเราจะส่งพี่สาไปถามนะครับเนื่องจากผมไม่แน่ใจเส้นทางครับ เรียบร้อยก็คือซ้ายนี้
ซ้ายเหรอ
ไป
<laughs> ซีเวียสลวน ถึงแล้วเราต้องไปข้างหน้า ไปเลย แต่ว่าไม่รู้มีน้ำเปล่านะเมื่อวานฝนตกไหม
ไหนจอดตรงนี้เหรอ
นู่นเลยข้างหน้า เมื่อวานมีฝนตกไหม
ว่าไม่ได้ตก
โหจะมีน้ำไหมเนี่ย โหแห้งเลย
คลิป
แห้งกริบเลย
เอารถลงไปวิ่งนะ
ไม่ได้
เอ้ยมีน้ำตกอยู่
แล้วจอดงี้โอ้มีคนทิ้งขยะอีกแก นะ เดี๋ยวเราต้องเก็บกลับไป เรื่องขยะนี่ แล้วเราก็ถึงกันแล้วนะครับ น้ำตก มาอีกแล้วขยะ บอกหลายทีแล้วนะครับกินได้เก็บไม่ได้นะครับ ขยะนะ ประจำเลย เอากลับไปเก็บ แล้ววันนี้น้ำค่อนข้างน้อยนะฮะเพราะว่าฝนไม่ตกเอารถกินยาก ครั้งที่ผมมาครั้งที่แล้วนี่ตรงที่ยืนเนี่ยจะน้ำเต็มเลยแล้วก็ถึงนี้เต็มเลย ทีนี้มันแห้งนะฮะอันนี้ก็ทำแบบว่ากั้นไว้ ดินจากข้างบนมันลงมาถมจนเต็มเลยตอนแรกมันเป็นแอ่ง
เพิ่มมาดูแค่นี้แหละ
น้ำน้อยครั้งที่แล้วที่มาเนี่ยน้ำมีเลยแล้วตรงนั้นก็น้ำทั้งนั้นเลย น่าเสียดายนะเรามารอบนี้น้ำมันน้อย ไม่ใช่มา อะไรครับ
แล้วก็ธรรมชาติ
เนาะ
ธรรมชาติดิ
ถ้าช่วงที่น้ำมาเยอะนะจะเป็นอะไรที่แบบสวยมากเลยนะตรงเนี้ย ตอนนี้ก็น้ำค่อนข้างน้อยเพราะว่าฝนไม่ได้ตก เดี๋ยวอยู่แค่นี้แอ่งน้ำ พอมีให้เห็น พอมีให้เห็น
นี่เราก็ถึงน้ำตกครับ น้ำตกโกรธหมาตาย
ใช่
แต่น้ำก็มีแค่นี้มัน ต้องมาช่วงฝนตกหน่อย แต่น้ำนี่มาจากไหนนะ
มาจากบนเขาดิ
ภูเขาอ่ะ
ก็เราอยู่บนภูเขา ใช่ครั้งที่แล้วที่ผมมานะ น้ำเนี่ยตรงนี้จะเต็มไปหมดเลยครับ จะมีน้ำหมดเลยถึงนู่นเลย ที่เรามาฝนไม่ตกเนาะ
มันก็มี
ก็เลยน้ำน้อย
แค่นี้แหละ
ใช่
ทางมาหายากเหลือเกิน
<laughs> แต่ก็ยังมีพอมีให้เล่นนะ แล้วเข้าไปใกล้ๆหน่อยพอมีน้ำให้เล่นนะ
วันนี้ mission complete ไหม
Complete ดิ
complete
ใช่ไหม
เจอทีน้ำตก
เจอสักทีน้ำตกนะครับ แล้วก็อยากจะฝากเรื่องมาตรงนี้นะขยะ
ใช่
ผมมา2ทีก็เจอขยะก็ต้องเก็บกลับไปนะครับ เอาขวดเอาอะไรพลาสติกเข้ามาก็ เอากลับไปด้วย สำหรับวันนี้พวกเราโรงงานกางเต็นท์ลาไปก่อน
ก็
สวัสดีครับ
แสดงเข้ามาบ่อยแล้ว